ครับ
คุณชูศักดิ์
อำเภอเมืองปราจีนครับก็ดูทางผ่าน YouTube นะครับก็ดูอยู่ประมาณ 5-6 เดือนผมชอบรถเกียร์ครับการใช้งานก็ตามพื้นที่ครับเครื่องจะได้ไม่หนักไม่เบาดูรอบเกียร์ได้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของทางโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรานะครับวันนี้ผมและทีมงานมีโอกาสได้ส่งมอบรถไถเดินตามกระทิงไวไฟให้กับลูกค้ามาจากจังหวัดปราจีนบุรีเดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้ากันเลยครับว่าลูกค้ามีความรู้สึกยังไงกับรถไถเดินตามกระทิงไวไฟของทางโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะครับคุณชูศักดิ์ขอบพระคุณมากนะครับที่เดินทางมาเลือกซื้อรถไถเดินตามกระทิงไวไฟจากทางเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราขออนุญาตสอบถามเล็กน้อย
ครับ ครับ
ไม่ทราบว่าคุณชูศักดิ์อยู่แถวไหนครับ
อยู่ตำบลประจันตคามอำเภอเมืองปราจีนครับ
ไม่ทราบว่ารู้จักตัวรถมาจากช่องทางไหนครับ
ก็ดูทางผ่าน YouTube นะครับ
ไม่ทราบว่าดูอยู่นานไหมครับใช่ไหมครับ
ก็ดูอยู่ประมาณ 5-6 เดือน
ชอบมาตรงไหนบ้างครับ
ผมชอบรถเกียร์ครับการใช้งานก็ตามพื้นที่ครับเครื่องจะได้ไม่หนักไม่เบาดูรอบเกียร์ได้
ก็ยังไงทางเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ชูศักดิ์ที่เลือกใช้รถไถเดินตามกระทิงไวไฟ
ครับ ครับ
ขอให้พี่ชูศักดิ์โชคดีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดไปนะครับ
ครับ
กราบขอบพระคุณคุณชูศักดิ์มากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้านล่างด้วยนะครับ หรือหากมีข้อสงสัยประการใดสามารถสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ทางเรายินดีและเต็มใจให้ข้อมูลกับทุกๆท่าน หรือจะโทรมาหาเราก็ได้นะครับ ที่บริษัทโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราจำกัด เบอร์โทร 038-593-135 หรือจะแอดไลน์มาคุยกับเราก็ได้นะครับ ที่ Line ID เกษตรพัฒนา KASETPHATTANA ถ้าชอบกดไลค์มีใจก็เมนมาอยากได้รถไถที่คุ้มค่า เกษตรพัฒนามีให้คุณสำหรับวันนี้ผมและทีมงานได้ทำการส่งมอบรถไถเดินตามกระทิงไวไฟให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน แค่สั่งซื้อสินค้า เราไปส่งสินค้าให้คุณได้ทุกที่ ขอบพระคุณมากครับ